ลมหายใจมันหนักขึ้นทุกก้าว ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจเดินเข้ามาในวัดพระธาตุเชิงชุมตอนกลางคืนแบบนี้ ทั้งที่รู้ว่าเรื่องเล่ามันเยอะแยะไปหมด อากาศมันเย็น เย็นจนขนลุกไปทั้งตัว ทั้งที่เมื่อตอนเย็นแดดยังร้อนแสบผิวอยู่เลย เงารอบสระมันยาว ยาวผิดปกติ ยิ่งเงาของหลังคาโบสถ์นั่น มันหมุน หมุนเหมือนมีใครกำลังกวักมือเรียก ผมพยายามไม่มอง พยายามเดินให้เร็วที่สุด แต่เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งมันดังถี่ ถี่เกินกว่าลมจะพัดได้แรงขนาดนั้น ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงกระดิ่ง ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง จ้องมองมาจากเงามืด ผมเร่งฝีเท้า หันหลังกลับ แต่ก็เห็น เห็นเงาตะคุ่ม เงาของคน ยืนอยู่ตรงบันไดทางขึ้นพระธาตุ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากผมและเสียงกระดิ่งที่ดัง ดังขึ้นเรื่อยๆ